เอาบรรยากาศเมื่อวานก่อนนะ
ค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานเนี่ยการลงทะเบียนนะคะสำหรับคนที่แบบเป็นผู้เสียภาษีแล้วก็ยื่นภาษีภงดนี่นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าได้อย่างง่ายดาย
ใช่ค่ะ
นะ กดเข้าไปใส่รหัสผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพราะว่าหลายคนก็มีการลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้าตั้งแต่ยุครัฐบาล
ค่ะ
คุณประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้วก็ทำให้สามารถลงได้อย่างง่ายดายแต่บางคนเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะคะว่าจะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็มีการ
ค่ะ
สแกนใบหน้าหรือว่าสมัครเข้าไปอันดับแรกๆเนี่ยนะคะก็ทำให้เมื่อวานเนี่ยค่อนข้างที่จะโกลาหลโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมีเดียสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
ทำให้ไปนอนรอธนาคารเปิดตั้งแต่เช้าก็จะมีบรรยากาศแบบนั้นและที่สำคัญนะคุณอรณิชานะ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากเที่ยงมาแล้วเนี่ยยอดก็เหลือแค่ล้านเศษแค่นั้นเอง
ค่ะ
ล้านเศษสิทธิ์เท่านั้นเองนะคะจากยี่สิบล้านนะที่เปิดให้ลงทะเบียนทำให้นะคะประชาชนเนี่ยไปยืนออเมื่อวานดิฉันได้ไปเจอกับตาเลยนะคะที่ธนาคารกรุงไทยค่ะประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะตั้งแต่อายุห้าสิบขึ้นไปจนถึงท่านผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยค่ะไปยืนออรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยในเรื่องของการยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าแต่ว่าภารกิจของทางธนาคารก็ต้องให้บริการในส่วนอื่นๆทั้งการเบิกถอนเงินการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆด้วยทำให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ย ก็รอรอนานมากเพราะเขาไม่ได้มีการเพิ่มเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกเพื่อรับกับการลงทะเบียนของประชาชนถึงขนาดนี้อันนี้แค่สาขาเดียวที่เจอแต่ว่ารายงานจากทั่วประเทศก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะว่าประชาชนไปรอใช้สิทธิ์คราวนี้เมื่อวานดิฉันเข้าใจว่าเต็มแล้วแต่ว่าเมื่อเช้ายังเหลืออีกเกือบ
ค่ะ ค่ะ
ห้าแสน สิทธิ์
ค่ะ
ประชาชนก็เลยไปแห่ลงทะเบียนกันอีกนะเมื่อเช้านี้
ใช่ค่ะ ก็ อ่า กระทรวงการคลังนะคะ ก็เปิดทะเบียนรอบเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ หกนาฬิกาแล้วค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะ แล้วก็สิทธิ์ทั้งหมดก็หมดลงในเวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือว่า
ค่ะ
หมดลงประมาณสัก เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีเนี่ย สิทธิ์หมดแล้วนะคะ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติรอบใหม่ค่ะ หากพบผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะนำสิทธิคงเหลือเนี่ยกลับมาเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมีการยืนยันเขาบอกรอสามวันในการที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าคุณผ่านหรือเปล่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการติดค้างในบางส่วนแหละอาจจะเคยทำผิดในเฟสก่อนๆหรือไม่ก็คนที่มีเงินในบัญชีเกิน
ค่ะ ค่ะ
ห้าแสน บาทนะคะที่เขาจะไม่ได้รับสิทธิ์ในตรงนี้ค่ะส่วนในเรื่องของ
อืม
จะมีการเพิ่มเติม เฟสที่หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มเติมจาก ยี่สิบ ล้านสิทธิ์หรือไม่นะคะ ทางเอก นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเฟสที่หนึ่งเนี่ยจะไม่เพิ่มกว่า ยี่สิบ ล้านสิทธิ์แล้วเพราะว่ามีการจัดสรรงบประมาณเอาไว้เท่านี้
ค่ะ อืม
ส่วนเฟสที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าประชาชนสนใจมากๆอยากจะให้มีอีกนะก็จะนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีค่ะว่าจะมีเฟสที่สองตามมาหรือไม่ซึ่งดูท่าทีนายกรัฐมนตรีเมื่อวานก็พอใจนะคะยิ้มแย้มที่ประชาชนให้ความสนใจมากขนาดนี้ก็ต้องมาติดตามกันขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนบางคนลงยากลงเย็นลงไปกี่รอบก็ไม่ผ่านทำให้ต้องระวังนะคะมิจฉาชีพอาจจะมาแอบอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สามารถลงทะเบียนให้คุณได้
ค่ะ
แล้วก็มีการหลอกขอข้อมูลส่วนตัวหรือว่าส่งรหัส โอ ที พี ไปที่หมายเลขโทรศัพท์อันนี้ต้องย้ำนะคะรหัส โอ ที พี เนี่ยให้คนอื่นนอกจากตัวเราหรือคนในครอบครัวของเราที่กำลังช่วยเราดำเนินการเนี่ยไม่ได้อย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นอย่าให้รหัส
ใช่ค่ะ
โอ ที พี กับใครนะคะอย่าหลงเชื่อรวมถึงอาจจะมี เอส เอ็ม เอส ปลอมนะคะส่งมาเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งต่างๆนานาเนี่ยเป็นของปลอมทั้งหมดนะคะอย่าไปหลงเชื่อไปกดเพราะว่ากดไปเนี่ยอาจจะถูกดูดเงินในบัญชีเกลี้ยงไปเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ มาถึงเรื่องของการปราบสแกมเมอร์นะคะเป็นวาระแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะ ภายหลังประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งแรกนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงเลย ก็มีการย้ำนะคะว่าปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยจัดให้เป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ในวันนี้เลย
อืม ใช่ค่ะ เพื่อให้ทุกหน่วยงานเนี่ยบูรณาการร่วมกันแก้ปัญหานะคะ แล้วก็มีการเปิดเผยค่ะว่าจะมีการยึดทรัพย์ผู้กระทำผิดนะคะ ระดับหมื่นล้านบาทเลย แล้วก็สั่งการให้เข้มข้นมากขึ้นแล้วด้วย
ก็ยืนยันค่ะว่าฐานใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ยังอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ไทยก็ได้มีการดำเนินการในการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงไปยังพื้นที่เหล่านั้นแล้วนะคะหากพบว่ามีการสนับสนุนการกระทำผิดสามารถตัดสัญญาณได้ทันทีตามมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่ก็มีการปฏิเสธด้วยนะในเรื่องของการตั้งนายวรภัคธัญญาวงศ์เป็นประธานอุตสาหกรรมปราบปรามสแกมเมอร์ค่ะโดยเรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อของคณะอนุกรรมการจากหลายหน่วยงานอย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมปปงแล้วก็กระทรวง
ค่ะ
ดี อี กระทรวง ดี อี เอส นะคะแล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาอยู่ระหว่างหารายชื่ออยู่นะไม่ได้มีการตั้งอย่างที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้สำหรับกระแสข่าวที่บอกว่ามีนักการเมืองเจ็ดรายที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ที่เป็นข่าวทางฝั่งเกาหลีเขาก็บอกว่าข่าวนี้ทางประธานาธิบดีเกาหลีไม่ได้พูดนะคะ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ไม่พบข้อมูลยืนยันนะสถานทูตเกาหลีใต้ก็ปฏิเสธมาแล้วแต่ก็ย้ำว่านะคะถ้าเกิดว่าพบเส้นทางการเงินเนี่ยไปเชื่อมโยงกับใครก็จะต้องดำเนินคดีไม่เว้น ไม่เว้นตำแหน่งใดทั้งสิ้น
อืมค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาบางรายที่สือที่ถือสัญชาติไทยและต่างชาติเนี่ยนายอนุทินบอกว่าได้สั่งให้ถอนสัญชาติทันที ขณะที่ประเด็นเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและการเมืองย้ำนะคะว่าไทยไม่ปราบปรามอย่างอ่าหากไทยไม่ปราบปรามอย่างเด็ดขาดก็จะถูกกดดันจากต่างประเทศ จึงต้องดำเนินการอย่างจริงจัง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาจริงจังมากๆ โดยเฉพาะเกาหลีใต้มีพลเมืองของเขาที่ไปร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์หรือว่าตกเป็นเหยื่อจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยเขาโกรธมากแล้วเขาก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไปที่เรื่องราวของอ่าเวที ไอ พี ยู บ้างค่ะคุณอรณิชา
นายวันมูฮัมหมัดนอมทานะคะ เป็นประธานรัฐสภาค่ะ ก็มีการกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมนะคะ ที่ประชุม สมัชชาสหสหภาพรัฐสภาหรือว่า ไอ พี ยู ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ
ร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
ภายใต้หัวข้อการยึดมั่นในบรรทัดฐานด้านมนุษยธรรมและการสนับสนุนการปฏิบัติด้านมนุษยธรรมในยามวิกฤตค่ะ โดยย้ำนะคะว่าไทยเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะคะ มั่นคงในหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ แล้วก็พร้อมทำงานร่วมกับรัฐสภาทั่วโลกค่ะ เพื่อคุ้มครองชีวิตประชาชนแล้วก็ส่งเสริมสันติภาพ
ก็บอกว่าปัจจุบันโลกเผชิญความขัดแย้งมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรณี มีผู้พลัดถิ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านคน และประชาชนกว่า สามร้อยสิบ ล้านคนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ซึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนให้ทุกประเทศนะคะ ร่วมกันในการยึดมั่นในหลักพยุหภาคี แล้วก็กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
ค่ะ
พร้อมกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกไทยเนี่ยไม่ได้ใช้เวทีนี้เพื่อโจมตีฝ่ายใดนะ แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามาช่วยผลักดันในสถานการณ์ให้คลี่คลายไปในทางที่ดี ยืนยันว่าความรุนแรงเนี่ยไม่เคยสร้างประโยชน์มีแต่ความสูญเสียและบาดแผลที่ยากลบเลือนค่ะ
ค่ะ
โดยไทยเนี่ยยังยึดมั่นในหลักสหประชาชาตินะคะ กฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็แนวทางอาเซียนในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีผ่านช่องทางทวิภาคีค่ะ แล้วก็ยังมีการเชิญชวนในตอนท้ายด้วยนะคุณอรณิชา
ค่ะ
เชิญชวนสมาชิกรัฐสภาทั่วโลกเนี่ยนะคะ ให้มาสนับสนุนร่างมติของไทยว่าด้วยการเสริมสร้างบทบาทของรัฐสภาในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ข้ามพรมแดน โดยก็บอกว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์เนี่ยสร้างความเสียหายทั่วโลก จึงต้องอาศัยความร่วมมือของฝ่ายนิติบัญญัติอย่างยั่งยืนค่ะ บอกว่ารัฐสภาคือเวทีแห่งการสนทนาความเมตตาและการปกป้องผู้เปราะบางที่สุดของสังคม ประเทศไทยพร้อมร่วมมือกับรัฐสภาทั่วโลกนะคะ เพื่อที่จะสร้างสะพานแห่งสันติภาพเพื่อมนุษยชาติค่ะ
ค่ะ นะคะ ทีนี้นะคะมาดูเรื่องของเอ่อนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการลงตรวจถนนสามเสนทรุดรอบดึกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะ สักเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่นะคะ ตรวจสอบความคืบหน้า การซ่อมแซมถนนสามเสนบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลเขตดุสิตหลังเกิดเหตุถนนทรุดนะคะไปก่อนหน้านี้ ซึ่งนายกเนี่ยก็มีการรับฟังนะคะการชี้แจงจากวิ วิศวกรโยธาแล้วก็เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเกี่ยวกับแนวทางการซ่อมแซมถนนนะคะหรือว่ารื้อถอนอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนก็ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ ก็บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะคะ ย้ำว่าทุกขั้นตอนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนเป็นอันดับแรก ในการเปิดใช้ถนนต้องมั่นใจค่ะว่ามันปลอดภัยสมบูรณ์แท้จริงแล้ว
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สั่งการให้กทม.ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนปฏิบัติงานอย่างรัดกุม ตรวจวัดค่าความเคลื่อนไหวของอาคารโดยรอบด้วยนะคะ เพราะว่าการอ่าทรุดตัวเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็รุนแรงนะคะ รวมถึงการก่อสร้างการไปรื้อถอนอาคารของสตง อ่า อาคารของสาม สน.สามเสนขออภัยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้อาคารใกล้เคียง
อืม
มีการสั่นสะเทือนไปด้วยไหม ก็ให้มีการ อ่า ตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนเนี่ย การเคลื่อนไหวของอาคารโดยรอบอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ความคืบหน้านะคะ ตอนนี้เขามีการ อ่า ลงหินคลุกไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตร ครบตามเป้าหมาย พร้อมที่จะบดอัด แล้วก็ตรวจระดับน้ำใต้ดิน อ่า ให้ดินเนี่ยนะคะ อ่า ตรวจระดับน้ำใต้ดินสูงกว่าแนวท่อโครงสร้างเดิม
ค่ะ
พื้นที่ดินที่ทรุดเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติม ขั้นตอนต่อไปก็จะรื้อถอน อ่า อาคารของสน.สามเสน แล้วก็จะมีการก่อสร้างถนนคืนให้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลตาม ตามให้ใช้งานได้ตามปกติตามเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เขากำลังเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ไปที่เว็บไซต์ Amazon Web Service นะคะ หรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยมีการล่มด้วยนะ
ค่ะสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะคะรายงานว่าเกิดเหตุอินเทอร์เน็ตทั่วโลกขัดข้องครั้งใหญ่ค่ะหลังระบบคลาวด์ของ Amazon Web Service นะคะหรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส
ค่ะ
ล่มต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะคะในวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐค่ะก็ส่งผลให้บริการออนไลน์นับพันแห่งทั่วโลกเนี่ยนะคะรวมถึงแอปพลิเคชันธนาคารสายการบินนะคะแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ต้องหยุดชะงักชั่วคราวค่ะโดยเฉพาะผู้ใช้ในสหรัฐ
ค่ะ เขามีการเข้าไม่ได้ชั่วคราวนะคะ ไม่สามารถเข้าถึงบริการสำคัญได้
อืม
สาเหตุเกิดจากปัญหาในระบบที่ทำหน้าที่แปลงชื่อเว็บไซต์เป็นตัวเลข ไอ พี นะคะ เมื่อระบบล่มก็เลยทำให้บริการที่พึ่งพาฐานข้อมูลของ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ ถึงแม้ว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยก็ตามนะคะ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ค่ะ นายไมค์ เซฟเพิลเนี่ยนะคะ ก็บอกว่า เหตุการณ์นี้เหมือนกับอินเทอร์เน็ตเกิดภาวะความจำเสื่อมชั่วคราวนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลยังอยู่ครบแต่ไม่มีใครจำได้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ เอ ดับเบิลยูเอส
อืม
เนี่ยก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการบริการฐานข้อมูลและกระทบ เอ่อ เกิดจากการบริการฐานข้อมูลและกระทบถึงบริการก่อนที่จะแก้ไขได้ในสำเร็จเวลา หกโมงสามสิบห้า นาที พร้อมกับแนะนำให้ลูกค้ามีการล้างแคชด้วยนะคะ เพื่อเร่งฟื้นฟูระบบแม้ว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยจะยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการโจมตีไซเบอร์ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่านะ เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความเปราะบางของอินเทอร์เน็ตในยุคดิจิทัล ที่โลกพึ่งพาผู้ให้บริการคลาวด์เพียงไม่กี่รายค่ะ หากศูนย์ข้อมูลแหล่งใดแหล่งหนึ่งล่ม
ค่ะ
ผลกระทบก็จะเกิดขึ้นทันทีทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเราก็ต้องยอมรับว่าเราพึ่งพาจริงๆนะ
สายตรงจากห้องพยากรณ์ กรมอุตุนิยมวิทยา
สายตรงจากห้องพยากรณ์ค่ะ อยู่กับคุณธนพรภูชัยแสงนะคะ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น สวัสดีค่ะ คุณธนพรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อากาศทางขอนแก่นก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะ คุณธนพร
ค่ะก็ในช่วงเช้าวันนี้ก็อุณหภูมิก็ลดลงค่ะ แล้วก็คาดว่าวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลงได้อีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง องศาค่ะ ทั่วทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลย แล้วก็ภาคเหนือด้วยอะค่ะ
ค่ะ ก็คือทางภาคเหนืออีสานนี่ก็อุณหภูมิเย็นลง ยังคงมีฝนอยู่บ้างไหมคะ
ในช่วง เมื่อเช้านี้มีนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าวันวันนี้เองเนี่ยคาดว่าจะไม่ไม่มีฝนแล้วค่ะ เนื่องจากความกดอากาศสูงก็อาจจะแผ่ลงมาปกคลุมอะค่ะ ก็น่าจะฝนลดลงมากแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นเรื่องลมแรงแล้วก็อากาศเย็นในตอนเช้ามากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นแบบนี้ไปตลอดเลยไหมคะ สัปดาห์นี้
เกือบตลอดทั้งสัปดาห์แต่ว่าจะพอมีฝนบ้างอะค่ะ ในช่วงช่วงปลายของสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็จะมีฝนได้นิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะค่ะ
ถัดจากนั้นลงมาค่ะ พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและทางภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ
ภาคกลางเองฝนก็ลดลงค่ะ ก็แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่นะคะ ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ภาคตะวันออกเองก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าภาคใต้ลงไปค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกอันนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นจะมีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ แล้วก็มีตกหนักได้บางแห่งค่ะ
ค่ะ ตัวพายุเฟิงเฉินเนี่ยนะคะ ที่คาดว่าจะมีอิทธิพลทางอ้อมต่อเราเนี่ย จะส่งผลกระทบยังไงกับพื้นที่ไหนบ้างคะ
พายุเฟิงเฉินเนี่ยมันคาดว่าขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนนะนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้ได้นิดหน่อยเป็นบางพื้นที่แต่ว่าน้อยมากค่ะ เพราะว่ามี อิทธิพลของความกดอากาศมวลอากาศเย็นนะคะ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมา เพราะฉะนั้น ฝนเนี่ยเราก็อาจจะได้รับน้อยมากนะคะแต่ว่าที่จะได้รับอิทธิพลทางอ้อมก็จะเป็นทางในส่วนของภาคใต้นะคะภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งฝั่งตะวันตกเลยนะคะแต่ว่าบริเวณที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะจากตัว พายุนะคะทั้งฝนตกหนักมากเนี่ยก็จะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะคะก็จะเป็นในโซนจังหวัดสงขลาปัตตานีนราธิวาสนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสตรังสตูลอันนี้ในวันที่ยี่สิบสี่นะคะส่วนวันที่ยี่สิบก็จะเป็นจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสค่ะก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยากจะให้เตือนนะคะว่าในส่วนทางตอนบนต้องรับมือกับอะไรและตอนใต้เนี่ยจะต้องรับมือกับอะไรในช่วงสัปดาห์นี้คะ
ค่ะก็ประเทศไทยตอนบนเองนะคะทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลางเนี่ยก็อยากให้ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะเนื่องจากสภาพอากาศในช่วงนี้ก็มีลักษณะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะในส่วนของภาคใต้เองค่ะประชาชนในภาคใต้ก็อยากให้ระวังในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจเกิดขึ้นนะคะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มแล้วก็พื้นที่น้ำท่วมขังค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณธนพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไทยตอนบนฝนลดลงแล้วนะคะแต่ว่าทางตอนล่างนี่ต้องรับมือเลยพื้นที่ภาคใต้ถ้าดูอุตุรายวันนะ
ค่ะ
ก็บอกว่ามีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าทางฝั่งตะวันออกจะมีฝนมากกว่านะคะอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้
ค่ะ
ปภ.เองก็มีการเตือนเตือนให้รับมือกับพายุเฟิงเฉินเนี่ยนะคะที่ขออภัยค่ะเฟิงเฉินนะคะให้มีการเตรียมเพราะว่าพายุลูกนี้ยังมีโอกาสพัฒนาตัวที่จะมีความรุนแรงเพิ่มได้มากอีกนะคะแล้วก็จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนกลางระหว่างวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมแม้จะไม่เข้าไทยโดยตรงแต่ว่าอีสานนะคะให้เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นได้รวมถึงภาคใต้นี่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมปภ.ก็มีการเตรียมทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลเตรียมศูนย์พักพิงพร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัย นะโดยจะมีพื้นที่เสี่ยงภัยหลายพื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกหนักแต่จังหวัดเหล่านี้ค่ะเป็นจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมอยู่ สิบหก จังหวัดนี้ก็ต้องเฝ้าระวังฝนจะตกลงมาซ้ำหรือเปล่าโดยเฉพาะที่สุพรรณบุรีนนทบุรีฉะเชิงเทรานะคะระดับน้ำท่วมที่ก็ยังเพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกแล้วก็น้ำเนี่ยก็ยังล้นตลิ่งในบางพื้นที่ปภ.ก็เร่งสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ป้องกันพื้นที่เขตเศรษฐกิจให้กับประชาชนอยู่ค่ะยังไงประชาชนพื้นที่เสี่ยงมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวคุณอรณิชาบอกไป
ค่ะ
นะกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะมีการเตือนออกมาในหลายจังหวัดด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เตือนนะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะคะ ที่จังหวัดระนองค่ะ อำเภอเมืองนะคะ สุขสำราญ กะเปอร์ ละอุ่น และกะบุรี
ค่ะอำเภอน่าจะไม่ทันนะคุณอรณิชาแค่จังหวัด
จังหวัด ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า มี อ่า จังหวัดระนองนะคะ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลค่ะ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ
ค่ะรายละเอียดปลีกย่อยจากนี้ติดตามเราได้ในข่าวต้นชั่วโมงนะคะเดี๋ยวก็จะ
ค่ะ
รายงานเป็นระยะแล้วก็แจ้งเตือนเป็นระยะค่ะหมดเวลากับรู้ทันข่าวก้าวทันภัยแล้วส่งท้ายไปกับ Report Short News ดิฉันสุพนีสายคำภาค่ะ
ดิฉันอรณิชา สุทธิเลืองชัยกุลค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ